หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเที่ยวตลาดกันนะคะ มีคนขายของเยอะมา
ขายของอยู่ที่ไหนคะ
กเลยค่ะ ขายของอยู่ที่นี่แหละค่ะ
อ๋อไหนตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย
ตรงนู้นนู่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 นยาวมากเลย
อ๋อตรงนู้นนะครับเดี๋ยว เราจะเดินไปดูกันที่นู่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพิธีกร
ใช่ค่ะ
โอเคนี่มีพี่ขายกระทง เยอะแยะไปหมดเลยนะคะนี่มีแต่กระทงสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ กระทงสวยมากเลย
นี่โอ้ นี่นะครับ กระทงสวยงามมากเลยนะครับ ที่สะคกนะคะ
ว้าว
สวยมากเลยพิธีกรนำหน้าไปเลยครับ
โอเคค่ะ
พิธีกรนำหน้าไปเลยโน้นมีของขายด้วย
โห
ตลาดโฮมการ์เด้นวิวสะคกนะครับท่านใดจะมาลอยกระทงก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องกระทงมาแล้วครับกระทงที่นี่เยอะมาก
มาได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้คนก็มาเดินตลาดกันเยอะมาก นี่นะครับ ภาพบรรยากาศ โอเคครับผมวันนี้รถเยอะ เราต้องระวังรถนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค แล้วว่ากันสวัสดีครับ โอเค วันนี้มีมาเดินที่ตลาดสะคกนะครับโฮมการ์เด้นวิวจอหอ
ใช่
วันนี้งานลอยกระทงนะครับก็เลย
ใช่ค่ะ
มีกระทงมาขาย
ใช่
นะครับแล้วก็มีของมาขายสองข้างทางนะครับ
ใช่
ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ กระทงมีแต่สวยๆเนี่ยนะครับกระทงใหญ่50 บาทนะครับ สวยมากเลยมีพิซซ่าด้วย
ใช่ โอ้โห
เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่นะครับดูบรรยากาศนี่สะคกนะครับ
เยอะ มากๆ ใช่
สะคกก็อยู่นี่นะครับสระน้ำนี่นะครับ บางท่านก็ลอยกันไปแล้วนะครับ
โอ้โห
บางท่านก็ยังไม่ลอยมะพร้าวน้ำหอมขายด้วยนะครับ
ใช่
ฝั่งนู้นก็จะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับมีบะหมี่นะครับมีขนมปัง มี
ใช่
บาร์บีคิวนะครับโอ้โหเยอะแยะหมดเลยนะครับนี่ไส้กรอก
มีหลายอย่างเลยค่ะ
ไส้กรอกยังไม่สุกนะครับ ต้องรอนี่หมามีอยากทานไส้กรอกนี่นะครับ
ใช่
โอเคพิธีกรนำหน้าป้าป๋าไปตรงนี้
โอเค
รถมาโอเคพิธีกรน้อยนะครับอยู่ข้างหน้า
<laughs>
มีโรตีกรอบด้วย มีกระทงสวยด้วย
ใช่
นี่กระทงที่
กระทงสวย
สวยงามนะครับ โอเคฝั่งนู้นก็มีนะครับ ทางนี้ก็มีพี่ทำกระทงขายนะครับ
ใช่
มีหอยทอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงฝั่งนู้น แล้วก็มียำนะโอ้เยอะแยะหมดเลยนะครับเชิญทุกท่านมาดูเองแล้วกันนี่กระทงนะครับ
เยอะ มากๆเลยค่ะ
นี่นะครับ มี นางเล็กนะครับข้าวแตนนะครับ เยอะไปหมดเลยทุกท่านมาเลือกดูเลือกชมมาเดินเที่ยวกันได้นะครับ ที่สระโคกนู่นบางท่านก็ลอยกันไปแล้วนะครับที่สระน้ำนี่ผมจะถ่ายให้ดู สวัสดีค่ะ
เชิญ เชิญทุกท่านมาลอยกระทงที่สาคกค่ะ
สระโคกที่จอหอนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคพิธีกรน้อยอ้วนนะอ้วนนะอ้วนนะบรรยากาศที่สระโคกนะครับจอหอนะครับ ก็มีบางท่านมาลอยไปแล้วนะครับค่อนข้างเยอะแล้วนะครับกระทงก็ยังไม่มืดนะครับแต่ว่า ก็ลอยกันไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากบางท่านอาจจะติดภารกิจหรืออาจจะค่ำไปนะครับ งานที่เดินผ่านมาเมื่อสักครู่ก็ตรงนู้นนะครับหลายๆที่ใน โคราชนะครับ ก็น่าจะจัดกันนะครับ หลักๆก็น่าจะเป็นที่บุงนะครับ ที่เทคโนที่ราชภัฏนะครับท่านใครว่างที่ไหนใกล้ที่ไหนก็สะดวกไปที่นั่นนะครับ ที่อื่นที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ ไปกันได้นะครับ ใกล้บ้านท่าน โอเค พิธีกรน้อยอยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
บาย
Goodbye.